นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการแยกเศษส่วนย่อยเนาะนะครับ จริงๆการเทคนิคการอินทิเกรตโดยแยกเป็นเศษส่วนย่อยเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่สาม step ที่ที่สำคัญก็คืออันแรกเลยคือการ การแยกก้อน แยกก้อนหมายความว่ามันจะเขียนเป็นทั้งหมดกี่ก้อนโอเคนะครับ อันที่สองก็คือการหาค่าตัวแปรนะครับ หาค่าตัวแปร แล้วก็อันที่สามก็คืออันสุดท้ายเลยคือการอินทิเกรต โอเคครับคลิปตัวนี้ผมจะมาพูดตรงนี้นะครับการแยกว่ามีกี่ก้อนแล้วเดี๋ยวค่อยคลิปถัดไปค่อยไปหาค่าตัวแปรเนาะแล้วค่อยอินทิเกรตทีหลัง โอเคครับลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง อันนี้อย่างที่ว่าครับอันนี้จะเน้นว่าแยกก้อนแยกยังไงนะครับสมมติตัวนี้นะครับเป็นเอ่ออันนี้เป็นข้อสอบเก่าปีห้าแปดเนาะสมมติ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ บวกห้า สาม เอ็กซ์ บวกห้านะครับส่วนด้วย x กำลังสอง คูณด้วย x ลบหนึ่งตัวนี้ครับมันก็จะสามารถแยกออกเป็นลักษณะนี้นะครับ อขอลบตัวนี้ทิ้งนะครับ นี่ผมพูดในการแยกก้อนอยู่นะครับตัวนี้เราจะเห็นว่าอันดับแรกเลยมันเป็นเศษส่วนแท้ละเพราะว่าข้างบนมันดีกรีแค่หนึ่งข้างล่างมันดีกรีดีกรีคูณกันไปเสร็จเรียบร้อยเป็นดีกรีสามเศษส่วนแท้คือดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนตัวนี้ครับแน่ๆครับจะแยกออกมาเป็น ดูครับไอ้ก้อนของ x ตัวเนี้ย สองก้อนเพราะมันยกกำลังสอง และไอ้ก้อนตัวเนี้ยหนึ่ง โอเคครับเนี่ยผมก็เขียนเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องเป็นก้อนของ x นี่ก็ก้อนของ x กำลังสองแล้วตัวนี้ก็ก้อนของ ก้อนของอะไรก้อนของเอ่อ x ลบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ค่าคงที่เฉยๆเพราะข้างล่างมันดีกรีหนึ่งโอเคครับนี่ก็เป็น a b c อย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยไปหาทีหลังครับว่า a b c ตัวเนี้ยคืออะไร โอเคครับนี่ตัวตัวอย่างนี้ครับตัวอย่างนี้เป็นเอ่อ มันเป็นข้อสอบเก่าปีห้าแปดครับรหัสวิชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ นี่ปีห้าแปด อ่าถัดไปนะครับ อ่า x กำลังสอง x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบสอง ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย x กำลังสอง บวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วย x ลบหนึ่ง นะครับตัวนี้จะถูกแยกเป็นกี่ก้อนนะครับเราลองดูนะครับไอ้ตัวนี้มันมีสองก้อนเนี่ยนะครับแล้วแต่ละก้อนเนี่ยมันก็เห็นไหมก้อนเนี่ยมันก็ยกกำลังแค่หนึ่งเองอันนี้ก็ยกกำลังแค่หนึ่งเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแยกออกมาได้สองก้อน โอเคนะครับ ได้มาสองก้อนก็คือนะครับก้อนของ x กำลังสองบวกหนึ่งก้อนหนึ่ง แล้วก็ก้อนของ x ลบหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นบวกอ่าคราวนี้การใส่ตัวบนครับเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยนะครับมันดีกรีสองเพราะนั้นข้างบนอ่ะมันต้องเป็นดีกรีหนึ่งมันเลยเป็น a x บวก b อย่างนี้ โอเคนะครับก้อนบนไอ้นี่มันเป็นแค่ดีกรีหนึ่งเพราะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยเป็นแค่ค่าคงที่เฉยๆก็เป็นตัวแปร c อย่างเงี้ย ครับแค่นี้นะครับตัวนี้ก็เป็น ปีปีห้าแปดครับปีห้าแปด อันนี้ผมเอาข้อสอบเก่ามานะครับ มามาลองเขียนให้ดูนะครับ ค่อยๆเป็น step ไปนะครับ ถัดไปครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วทั้งหมดกำลังสองนะครับ ตัวนี้ สังเกตครับ มันเป็นเศษส่วนแท้หรือยังก่อนอื่นนะดูนะครับเนี่ยข้างบนมันดีกรีหนึ่งข้างล่างอ่ะคูณเข้าไปปุ๊บมันดีกรีสี่ตัวนี้ดีกรีสอง ไอ้ตัวนี้ดีกรีสองยกกำลังสองดีกรีสี่เป็นข้างล่างเป็นดีกรีหกเลยด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคนะครับเพราะเป็นเศษส่วนแท้อยู่แล้วอ่ะคราวนี้มาดูครับ ว่าไอ้นี่จะมีกี่ก้อน ไอ้นี่นะครับ x กำลังสองเห็นไหมก้อนเนี้ย x กำลังสองมีสองก้อนแล้วของไอ้นี่ ถัดไปก้อน x กำลังสองบวกหนึ่งก็ยกกำลังสองอีก โอเคครับแปลว่าไอ้ก้อนเนี้ยก็มีอยู่สองก้อนของไอ้ก้อนนี้ก้อนนี้สองก้อนก้อนนี้สองก้อนก็ทั้งหมดสี่ก้อนถูกครับ ก้อนของ x กำลังสองก็มีเริ่มต้นที่ด้วยที่ส่วน x แล้วก็ไปที่ x กำลังสอง โอเคนะครับถัดไปก้อนของ x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคนะครับตัวนี้ ก็ก้อนของ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วทั้งหมดยกกำลังสอง ครับเนี่ยทั้งหมดสี่ก้อน จะถูกแยกออกเป็นแบบนี้เลยครับสี่ก้อน อ่ะคราวนี้มาเขียนตัวบนครับตัวบนตัวนี้นะครับมันจะเป็นแค่ x เฉยๆใช่ไหมมันก็เลย a อันนี้ก็เป็น b นะครับมันเป็นของแค่ x เฉยๆถัดไปนี่มันเป็นของ ดีกรีสองเนี่ย x กำลังสองมันจะกลายเป็น c x บวก d นะครับมันจะแยกเป็นแบบนี้ อ่าถัดไปนี่ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้มันก็ ดีกรีสองเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นนะครับ e x บวก f นะครับ a b c d e f อะไรก็ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับเพียงแต่ว่าแค่ต้องมี ดีกรีหนึ่งตัวเนี้ย แค่อันนี้เป็นแค่ค่าคงที่เฉยๆเห็นไหมลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นแคลคูลัสหนึ่งนะครับปีห้าเก้านะครับตัวนี้ ถัดไปนะครับ ถัดไปลองดูอีกนะครับตัวอย่าง สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ นะครับลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นี้ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วยส่วนด้วย x ลบสาม คูณอยู่กับ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับตัวนี้จะเท่ากับดูนะครับข้างบนเบ็ดเสร็จปุ๊บดีกรีสองข้างล่างครับเบ็ดเสร็จปุ๊บอันนี้ดีกรีสองนี่ดีกรีหนึ่งเป็นดีกรีสามเศษส่วนแท้แล้ว เศษน้อยกว่าส่วนโอเคนะครับตัวนี้จะถูกแยกเป็นเห็นจะเห็นว่ามันมีสองก้อนครับ คือปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ยังแยก factor ให้เราอ่ะเขายังไม่เป็นก้อนๆให้เราเลยนะเราก็จำเป็นจะต้องแยก factor เอง อันนี้บังเอิญเขาแยก factor มาให้แล้วโอเคนะครับแยก factor หมายความว่าเขียนแยกเป็นผลคูณมาแล้วอ่ะนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเห็นว่ามีสองก้อนครับแล้วแต่ละก้อนอ่ะมันก็ยกกำลังแค่หนึ่ง โอเคไหมไอ้ก้อนนี้มันก็ยกกำลังแค่หนึ่งโอเคไหมมันไม่มีกำลังตรงนี้อีกโอเคนะครับเพราะนั้นมันก็เลยถูกแยกออกเป็นแค่สองก้อนเท่านั้น ก้อนแรกคือก้อนของ x ลบสาม ก้อนที่สองนะครับก็คือก้อนของ x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคนะครับเนี่ยถัดไปนะครับถัดไปก็ดูตัวบนตัวบนตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันแค่ดีกรีหนึ่งพอดีกรีหนึ่งก็เป็นแค่ค่าคงที่เฉยๆก็เป็นตัวแปร a ถัดไปตัวนี้มันเป็นดีกรีสองดีกรีสองข้างบนก็ต้องเป็นอะไรต้องเป็น b x บวก c อย่างเงี้ย โอเคนะครับลักษณะนั้น อ่ะตัวนี้จะเป็นแคลคูลัสหนึ่งปีห้าเก้าเหมือนกันนะครับปีห้าเก้า โอเคนะครับอ่ะถัดไปนะครับ ลองดูอีกสักสองอันนะครับลองดูอีกสักสองอันนะครับ <coughs> อีกสักสองอันก็ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งเออ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งไปแล้วนะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งไปแล้ว เอ่อเป็น เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบเอ็ด ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย x ลบสามคูณอยู่กับ x บวกสองนะครับตัวนี้ก็สบายๆนะครับพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเนี่ยแม้มันมีสองก้อนครับ แล้วแต่ละก้อนมันยกกำลังแค่หนึ่ง แต่ละก้อนมันยกกำลังแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลยมีแค่สองก้อน ถูกแยกเป็นสองก้อนคือก้อนของ x ลบสาม กับก้อนของ x บวกสอง โอเคนะครับตัวนี้อ่ะ ถัดไปนะครับตัวนี้มันมันดีกรีหนึ่งอ่ะมันดีกรีหนึ่งข้างบนก็เลยเป็นแค่ค่าคงที่เป็น a อันนี้ก็เหมือนกันครับมันก็เป็นแค่ดีกรีหนึ่ง ข้างบนเลยเป็นแค่ค่าคงที่ b โอเคนะครับลักษณะนี้อันนี้เป็นอ่าแคลคูลัสหนึ่งนะครับปี ปีหกสิบ โอเคนะครับตัวนี้ อ่ะถัดไปครับอีกอันนึงครับอีกอันนึง อันนี้เป็นเอ่อ ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองแล้วก็ลบด้วย สาม เอ็กซ์ ลบด้วย สาม เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ บวกด้วยสิบสาม ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ x กำลังสองบวกด้วยสี่โอเคนะครับ x กำลังสองบวกด้วยสี่ก็จะเท่ากับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับ มีสองก้อนแล้วแต่ละก้อนเนี่ยก็ยกกำลังแค่หนึ่งโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็มีแค่สองก้อน ก็คือก้อนของ x ลบหนึ่ง กับก้อนของ x กำลังสองบวกสี่ โอเคนะครับเนี่ยแยกออกเป็นสองก้อนตัวนี้ดีกรีหนึ่งนะครับดีกรีหนึ่งตัวเศษก็เป็นได้แค่ค่าคงที่ก็เป็น a ตัวนี้มันดีกรีสอง ดีกรีสองนะครับตัวเศษก็เป็นได้แค่ค่าคงที่อะไรค่าคงที่เอ่อ a a ไปแล้วเนาะ bx บวกสี่อย่างเงี้ยนะครับลักษณะไหน โอเคนะครับ ผมผมคาดว่าเราน่าจะพอเข้าใจบ้างแล้วแหละนะครับว่ามันสามารถแยกเป็นก้อนยังไงแล้วตัวเศษเขียนยังไงก่อนอื่นต้องแยกให้ถูกว่ามันมีกี่ก้อน โอเคนะครับมันมีกี่ก้อนแล้วก็ตัวเศษเขียนยังไงโอเคนะครับอันนี้เป็นของปี ปีหกสิบ โอเคครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเคยผมผมบอกไว้นะครับว่า คือตัวส่วนเนี่ยต้องถูกแยกออกมาเป็น เป็นก้อนเป็นก้อนๆก่อนพูดง่ายๆคือถูกแยกตัวประกอบก่อน โอเคนะครับตัวเนี้ยมันแยกตัวประกอบไม่ได้แล้ว x กำลังสองบวกสี่มันแยกไม่ได้ละ นี่ x กำลังสองบวกหนึ่งก็แยกไม่ได้ละแต่อันนี้เหมือนกันนะครับแยกไม่ได้ละโอเคนะครับจำเป็นต้องถูกแยกออกมาให้ได้เพราะนั้นเราจำเป็นต้องคือถ้าเราไม่เจอ ถ้าเราไปเจอตัวแบบตัวโจทย์ที่มันลักษณะที่ตัวส่วนมันไม่ได้แยกตัวประกอบให้เราเราก็ต้องแยกเอง ครับสมมติตัวอย่างเนาะสมมติผมไปเจออย่างนี้ เออผมไปเจอ ห้า x กำลังสองเอาเอาเป็นโจทย์นี้แล้วกันนะครับโจทย์ที่เดิมเลย แล้วก็บวกด้วยสิบสามอย่างนี้ครับตัวนี้ส่วนด้วย ส่วนนี้ผมดันเป็น x ลบหนึ่ง แล้วเขาก็เขียนตัวนี้เป็น x กำลังสองลบสี่มาอย่างเงี้ย ครับตัวนี้ครับตัวนี้เราไม่สามารถแยก ตัวนี้ไม่ใช่เราไม่สามารถแยกมันยังไม่ได้ให้มีมันยัง มันยังไม่ได้มีแค่สองก้อนนะ เพราะว่าก้อนเนี้ยมันยังถูกแยก factor ได้อีก โอเคนะครับต้องระวังนิดนึงครับเอาตัวเศษผมเขียนนิดนึง ให้กำลังสองลบ สาม x บวกสิบสามดูครับตัวส่วนตัวเนี้ยมันยังแยก factor ได้อีกนะครับมันแยกเป็น x อ่ะตัวนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนก้อนนี้นะครับก้อนเนี้ยมันเป็นลบสี่ มันแยกออกมาเป็น x ลบสอง x ลบสองกับ x บวกสองอย่างเงี้ยครับมันแยกอย่างนี้ได้อีกทีหนึ่งเนี่ยต้องเราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันแยกได้ไหมโดยทั่วไปถ้าเป็นบวกพวกมันก็แยกไม่ได้แล้วแต่ถ้าลบต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ครับก็จะเขียนได้ทั้งหมดดูนะ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นทั้งหมดกี่ก้อนครับมันจะเป็นก้อนของ x ลบหนึ่งอันนึงก้อน x ลบสองอันนึงก้อนของ x บวกสองอันนึงก็ทั้งหมดสามก้อน มันก็จะเป็น x ลบหนึ่งก้อนหนึ่ง ก้อนของ x ลบสองก้อนหนึ่งโอเคนะครับก้อนของ x บวกสองก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ แยกได้ทั้งหมดสามก้อนแล้วค่อยมาเขียนตัวเศษตัวเศษคืออะไรข้างล่างมันดีกรีหนึ่งตัวเศษก็เต็มที่ก็ค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับก็เป็น a เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็น b ตัวนี้ก็เป็น c อย่างเงี้ย โอเคนะครับนี่คือหลักสำคัญของการแยกก้อนผมคิดว่าเราน่าจะแยกเป็นแล้วล่ะนะครับ แยกเศษส่วนย่อยนะครับตัวนี้คือแยกอันดับที่ที่ผมพูดตัวนี้คือ การแยกว่ามีกี่ก้อน แยกก้อนก่อนนะครับแยกก้อนต้องแยกให้เป็นก่อนนะครับ ต้องแยกให้เป็นก่อนเราถึงจะไปต่อได้ใน step ถัดไปโอเคนะครับ